โฉบเฉี่ยวและอาจารย์อีฟเลยครับผม
เชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณโจนัสทำตามไปด้วยก็ได้นะ
สวัสดีครับ
ศาสตร์แรกครับอาจารย์
เยี่ยมเลย
เป็นเรื่องของอะไรฮะ
วันนี้
ขาไม่ดี
เป็นเหน็บ เป็นเหน็บ
เป็นเหน็บ
อ๋อ เป็นเหน็บ
อ๋อเหน็บ
เหน็บ
เป็นเหน็บ
กิน
ชา
เหน็บชาบ่อยๆคุณโจนัสเคยเป็นไหมเหน็บชา
ชาเนาะ
เป็นอยู่บ้างฮะ
อาจารย์ครับ
ครับผม
ควรจะทำยังไงครับอาจารย์
อันแรกเลยนะครับผม
ต้องนั่งใช่ไหมครับ
ไม่นั่งแล้วครับ อันนี้ยืนได้ครับ
ไม่นั่งเหรอ
นี่ก็อยากนั่งอย่างเดียวเลย
อันนี้ยืนได้ดูอาจจะท่ายากนิดนึงนะครับ
เราก็
ที่อยู่ในศิลาจารึกเขาใช้อย่างนี้นะครับ
หมายถึงว่าที่วัดโพเป็นรูปปั้น
เป็นรูปปั้นแล้วก็จะมีอยู่ในสมุดใบข่อย
อ๋อ
ฮะ
แล้วก็จะมีชื่อท่าแล้วก็มีคำกรอนเขาเรียก
ฮะ
โห
คำกรอน
อ่ะอันนี้ก็คือ
นะครับผมอันนี้ บรรเทาเกี่ยวกับพวกอาการเหน็บนะครับผม
ต้องตึง
ยืดออกแล้ว
คือ ผม
โอ้โห
ก็ดึงเข้า
ไม่อยากทำเดี๋ยวมันจะเป็นการไปลบหลู่อาจารย์
เนาะนะครับผม
พี่นกถ้าพี่นกตามพี่นกต้องเอาหลังพิงกำแพงเลยนะนะ
เฮ้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
แต่ทีนี้เนี่ย
สบายมาก
อันนี้มันก็คือคงจะดูแบบยากไป
เออ
เนาะนะครับบางคนก็ทำไม่ได้นะก็จะต้องหาเก้าอี้ก็ได้ครับผม
ครับ เก้าอี้
เอาเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่ง
สักนิดนะครับ อ่านะครับ
ผ้ามาอันหนึ่ง
แล้วก็ วางขึ้นไปธรรมดาอย่างนี้ได้แล้ว
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้ง่าย
เนาะบางคนผมไม่ถึงอีก
โอ
อื้ม
ก็หาผ้าเนี่ยแล้วก็ดึงเข้าอย่างนี้โอ้โห
อื
ครับผม
ม
ดึงอย่างนี้พอดึงเนี่ยนะตรงนี้มันจะแบบ
ค้างไว้ไหม
ตึง
ตึงเส้นตรงนี้เนาะนะครับผมไอ้เลือดมันก็จะวิ่งพอมันเหมือนแบบบีบนะครับ
อ่าฮะ ครับ
อืมอืม
มันเหมือนกับเราบีบบีบบีบเส้นเลือดเนาะ
อืม
ดึงเสร็จปุ๊บ
อืม
เลือดมันก็จะวิ่งพุ่งไปที่ปลายขา
ปลายเท้า
อ่าอย่างนี้ครับผม
แก้อาการเหน็บชา
เหน็บชาได้นะครับผมอันนี้
เอออ่ะ
ครับผมต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
ครับ
อ่า
ได้
อาจารย์อีฟครับ
วันนี้มีสมุนไพรน่าสนใจหนึ่งชนิดนะคะ ที่จะมาแนะนำกัน รู้จักสะเดาไหมคะ
รู้จัก
โอ้ย
ชอบทานด้วย
ทานกันบ่อยไหมคะ
สะเดากินกับน้ำปลาหวาน
กินกับปลาดุก
ใช่
อืม
มันจะไปช่วยในการลดไข้แก้ร้อนในได้นะคะ แต่ในงานวิจัยเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ลดอาการหวัด
หนึ่งมันจะมีส่วนยอดนี่ส่วนยอด
อ๋อมันมีหลายส่วน
ใบอ่อน
ยอดสะเดา
ยอดสะเดาดอกสะเดาลูกกินน้ำพริกเขาเรียกว่าเสริมภูมิต้านทาน
โอ้การกินสะเดาเผอเสริมภูมิต้านทานด้านหวัด
ใช่
ถูกต้องใช่ครับผมเสร็จปุ๊บแก่หน่อย
ใช่ค่ะ อ่า
เราก็เอาก้านเอาใบไปต้ม
ก้านอ่า
เอาน้ำมารับประทาน
ยาบรรเทาอาการไข้
ทานไข้ถูกต้องครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างเนี้ยผมต้มแล้วเอาน้ำมาดื่มแทนที่ผมจะไปกินฟ้าทลายโจร
ครับผม
อืม
ผมกินสะเดาได้ไหมอาจารย์
ไปแก้ไข้
ครับ
มีตัวยาคล้ายๆกันไหม
ไงครับ ไม่คล้ายครับเป็นคนละชนิดคนละสารคนละตัวแต่เราต้องเรียกอย่างนี้ว่าอันนี้คือหลักการภูมิปัญญา
อืม อืม
หลักการภูมิปัญญาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไข้อะมันมาชนิดอะไรไม่รู้ว่าไข้รูปแบบแบบไหนแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าไข้จะต้องตัวร้อนเพราะฉะนั้นหลักการแพทย์แผนไทยเราก็จะต้องหาอะไรหลักการก็คือเราต้องใช้สมุนไพรที่มีรสขมเย็นจืด
อืม
ผมเย็นจืด
เพื่อที่จะไปบรรเทาอาการพวกนี้นะครับผม
อ๋อ
เพราะนั้นต้องเข้าใจหลักการก่อนระหว่างหลักการภูมิปัญญากับหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างที่เราเอามาแนะนำเนี่ยเราเรียกว่าภูมิปัญญาหรือคนทั่วไปเข้าถึงบรรเทาอาการก่อนหน้างานเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการที่รุนแรงขึ้นอันนี้ก็เราก็จะต้องไปตามระบบเนาะเราเรียกก็ต้องไปตาม
ก็ควรไปพบแพทย์
ถูกต้องอันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึง
ใช่
ปฐมภูมิ
เราเราเรียกว่าปฐมภูมิหรือโซนสีเขียว
ใช่ค่ะ
หรือบรรเทาอาการเบื้องต้นจากสมุนไพรรอบบ้านเรา
ก่อน
ใช
ครับ
ใช่ถูก
่ถูก
ผม
ต้องครับ
วันนี้
ต้อง
ผม
ต้องขอบคุณอาจารย์โฉบและอาจารย์อีฟฮะ
ยิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เออพี่
เพจชุมทางดาวทอง และช่องชุมทางดาวทองช่อง เจ็ด ทาง YouTube ขอเชิญทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์เพจ กดติดตามช่อง กด Subscribe กดอะไรก็ได้ มีปุ่มอะไรกดให้หมด
Absolutely.
เพื่อให้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมา หากยอด Follow ของเราเป็นไปตามเป้า เราจะได้ไปญี่ปุ่น ทุกท่านครับผม ขอเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนร่วมของรายการของเรา หากผมได้ไปญี่ปุ่นจริงๆ เราจะซื้อของฝากมาฝากแฟนเพจ คนที่ดูช่องชุมทางดาวทองทุกท่าน ขอบคุณมากครับ